กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกม AFK อ่า Journey <laughs> อ่ากดไป จะว่าไปเซิร์ฟเวอร์ไหนวะเนี่ย
In the forgotten corners of time.
เออไม่เป็นไรครับมันเป็น ไอ ดี เกรดนะ ผมยังไม่เลือกเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมมาทำคลิปสุ่ม gacha เล่นๆนะครับไม่มีอะไรเลย อย่างหนึ่งผมไม่เคยเล่นเกมนี้ เลยนะ
Magister Merlin? Magister Merlin?
โอเค Master Merlin ข้าม
Magister Merlin, you don't look well.
เราอ๋อ
Ah.
เราคือเมอร์ลินนะ มาถึงมันมีอะไรบ้าง อ๋อ เลือก character อ๋อ เลือกได้ชายหญิง สรุปเป็นเกม อ่า สาม ดี แต่ detail เหมือนภาพวาดหน่อยๆ เหมือนภาพการ์ตูนหน่อยๆนะ ก็น่าจะคล้ายๆกับเอ่ออะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรที่มันมีการ์ดอะผมจำชื่อไม่ได้ชื่อมันจำไม่ได้ แล้วผมอัน ไอ ดี ไม่จริงจังนะ ยังไม่ใช่ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นเกมอะไรเลยนะครับ ผมน่าจะทำคลิปมาสุ่ม gacha เล่นๆนะครับนะ ออฟฟิศชุดคุมแล้วกันหน้าเอาจิ้มจิ้ม random สักอันหนึ่งไม่ซีเรียสสีตาจิ้มไป confirm ไปอ่าชื่อ random เอาชื่อนี้แล้วกัน โอเค เริ่มผจญภัยอ่ามาถึงสคริปต์นะครับอ๋อโอเค อันนี้ผมเล่นใน Client เอ่อบน พี ซี นะครับนะ อ๋อ เดิน เราสามารถกดคลิกเดินไปนะอ๋อไม่ได้เราต้องลากอย่างเดียวใช่ไหมโอ เค
Look over there! The heroic order came to put out fire elementals are attack. Chippy is at your service!
โอเคมาถึงก็ได้ตัวเหมือนได้ตัวละครฟรีมา เราสามารถเปลี่ยนภาษาอะไรตรงไหนได้บ้างไหมอ๋อแบบมันมีภาษาไทยไหมเอ่อกราฟิก นู่นนี่นั่น text battle other language อยู่ไหนอ่าเอ่อ account กดที่ account อ่าอันนี้ผมยังเป็น Guest ไอ ดี ยังไม่ลิงก์ ไอ ดี รับเชิญนะครับ ยังไม่ลิงก์อะไรเลย มันสามารถลิงก์อีเมลได้อะไม่เป็นไร มี redeem code อยู่ตรงนี้อ่า battle การต่อสู้ เอช พี bar โชว์ไม่โชว์อะไร combat graphic setting text English อ่า เห็นไหมมีภาษาไทยนะครับ text ภาษาไทย อ่า โอเค ดาวน์โหลดปึ๊บนะครับ แต่ว่าต้อง reset เกม โอเค reset เกมใหม่ <laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลย reset เกมซะแล้วนะครับเห็นไหมมีภาษาไทยขึ้นแล้วนะครับนะโอ้ยเกมดีนะครับมีภาษาไทย เริ่มเดินทางกันใหม่ อ่า แล้วก็เราสามารถน่าจะปรับได้มั้งในในส่วนของกราฟิกใช่ไหมนี่ไงขนาดจอโอเคไม่เป็นไรนะครับไว้ปรับทีหลัง ผมจะเล่นให้ไปถึง gacha ก่อนแล้วกัน จะไปแบบเร็วๆเลยกัน เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรมากคุณปล่อยชิลเลยครับปล่อยให้มันตีของมันเองนะมันเป็นเกม AFK นะครับอาจจะมีกดแค่ใช้ทำให้ตายแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวหลังๆก็คงมี auto แหละ มันใช้ของมันเองนะ อืมแค่นี้เอง เสร็จแล้ว
I wouldn't have recognized.
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เลือกตัวละคร อันนี้มีสอนอัปเกรด
Oh, I'll catch up to you.
อ่าอ่า ไปติดตาม auto ชีวิตนี้ auto อ่ะ โอเค สามารถย้ายตำแหน่งวางตำแหน่ง position อ่ะแนวหลัง ก็การเล่นก็คงมี tactical นิดหน่อยครับแค่จัดตำแหน่งให้มันดีๆแค่นั้นเองนี่อันนี้ปล่อย auto แล้วเริ่มมี auto skill ฟรีแล้วนะ แค่จัดตำแหน่งแท้งควรอยู่ตรงไหนเอ่อ support ควรอยู่ตรงไหน อะไรประมาณนั้นให้ถูกต้องมันก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วมั้ง นะครับนะไม่ต้องทำอะไรหรอก ผมว่าเกมมันคงจะไปประมาณนี้แหละจริงผมไม่เคยเล่นผมก็เดาๆพูด แบบเดาๆไป
I'll catch up to you someday.
นะครับนะ แค่ อาจจะมีเทคนิคไม่ได้มากครับปล่อยส่วนใหญ่เราปล่อยอยู่แล้วโอเครู้สึกว่าน่าจะเริ่มได้ตัวแล้วมั้ง กล่องสมบัติเก็บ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 มีอะไรเก็บหมด ตาม อันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ต่อสู้ คูณสองได้ไหมอ่าคูณสองได้ นี่ใช้ skill เอง รู้สึกว่าตัวที่แบบแรๆหรือว่าเก่งๆใช่ไหมไอตัวเขาเรียกว่าไงมันจะมีท่าให้โชว์เท่ๆใช่ไหม นี่กดข้าม
Valen.
ข้ามอย่างเดียวเลย
Anyway, in that case,
I'd know.
it's well.
กดทำไมอ่ะกดข้ามสิวะ โอเคไป จริงๆมันมีของเก็บตามทางด้วยถ้าคุณสังเกตนะครับบางจุดอาจจะต้องเดินไป จิ้มไปอะไรสักหน่อยนะ อันนี้ไป ออโต้ ชิวๆนะครับนะ
Fly, my beautiful flames.
โอ้โห
It's time to show you my moves.
โดนไหมนะ
You awake? How are you? You defeated the... Need a hand, friend?
อ่านี่ตัวแจก อ่า
I'm Hammy. Hello.
ตัวแจกสายสนับสนุน
Merlin!
น้องหนู ร้านเหล้าขุนนาง โอเค อันนี้เริ่มไม่รู้ว่า gacha เป็นไง ผมคิดว่าตัวแรกน่าจะเป็นตัวการันตีให้แบบฟรีอยู่แล้วมั้ง มันต้องม่วงอยู่แล้วมั้ง เออ ขั้นต่ำก็คงจะเป็นม่วง
Ready to embark on a glorious adventure?
โอเค สุ่มหายกดอีกอะ ให้กดก็กด กดเรื่อยๆ
By my life and honor,
อื ม
I shall protect.
ลูเชียน นะครับ โอเค มันให้สุ่มหาเรียบร้อย อ่า เรียบร้อย ประมาณนี้ เราจะปล่อยให้เราฟรีตรงไหน นิทาน ฟรียัง โอเค น่าจะปล่อยให้ฟรีแล้วมั้ง ผมเดินไปเองเนี่ย เออ คงน่าจะเริ่มโอ้ไม่ได้ กลับไปเก็บของไม่ได้เลยแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมมีไหน คงน่าจะเริ่มปล่อยฟรีแล้ว โอเค มีตั๋วมานะครับนะ อันนี้อะไร แจกตัวละคร น่าจะเป็นเศษตัวละคร วู้ล็อกอิน นู่นนี่นั่น ได้อีกหลายวันเลยนะครับ เล่นยาวๆนะครับนะ เกมปล่อยฟรีนะครับ รับ รับ มีอะไรรับ รับ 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 รับหมด นี่อะไร เหมือนแผนที่ โอเค สำรวจ อ๋อ มีเปอร์เซ็นต์ในการสำรวจด้วย ใช่ไหม แล้วก็จะได้ของ กดไปนะครับ <laughs> มีอะไร เออ ผมปรับจอให้มันใหญ่ดีกว่าเว้ย เออ มัน ไม่ไว้ปรับที่หลังไว้เล่นจริงๆดีกว่า ผมแค่มาทำคลิปสั้นๆ เอ่อ โกดังอะไรคืออะไรมั่ง อ๋อ นี่โกดังตัวละคร แล้ว อันนี้ตัว AFK โอเค มันก็จะได้ เอ็กซ์ พี ได้อะไรมา ปล่อยชิวได้ แค่น่าจะเป็นเกมที่เราต้องเล่นไถ ไถด่านไปไกลครับ เพื่อให้ได้ทรัพยากรเยอะๆ อ่า อันนี้ตัวอะไรผมก็กดรับหมดก่อนเลยนะครับนะ อันนี้พรีเมียมใช่ไหม น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไง Battle Pass มั้ง มีสกงสกรีน อ่าแต่งชุดว่ายน้ำอะไรก็ว่าไป ไม่รู้ว่าของใครมั่ง อ่าอันนี้ไม่ใช่ตัว skin ตัวเราเลย <laughs> ไม่มี skin ของฮีโร่ด้วยนะอ่า skin ฮีโร่มีประมาณนี้ ดูได้นะครับนะนี่เจ๊ไฟ เห็นไหม อันนี้ ไม่รู้ผมไม่รู้จักตัวละครอะไรสักกับตัวเลยครับผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยนะ อะไรประมาณนี้ใครอยากเติมก็เติมนะครับนะผมก็คงไม่ได้เติมหรอกนะแค่มาทำคลิปเฉยๆ ก็ มีจดหมายไหมพวกจดมงจดหมายอะไรไหมมันดูตรงไหนวะเนี่ยไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปสุ่มเท่าที่มีแล้วกันนะครับโอเคแล้วผลงาน มีตั๋วสิบนะสุ่มสิบแล้วเหมือนบังคับสุ่มเลยนะ ไป แล้วเราจะดูยังไงว่าตัวไหนแรงไม่แรง นะ โอเคผมได้โอ้ได้ทองมาหนึ่ง โอ้ นี่มะป่า นักธนู อ่าลูกโอ๊ต โอ้เอ้ยทำไมลูกโอ๊ตมันมีเยอะจังวะ
Let's stand and fight together.
อ่าไม่รู้ใครไม่รู้ดีหรือเปล่า อ่า healer ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน อ่าซ้ำน่าจะซ้ำแล้ว
Be grateful that you're allowed an audience.
โอเค อ่าเซเซเซียไม่รู้ดีหรือเปล่า ไม่รู้เลย ไม่มีความรู้ของแบบเกมนี้เลย นี่โอเคได้ลุงมาได้พี่หมาป่ามามาแล้ว โอเคประมาณนี้ สิบ ใช่ไหมหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอเนี่ย โอเคมีสอง อันนี้น่าจะเป็นแบบเลือกตัวละครใช่ไหม อ่าเราเขาเรียกไงเลือกว่า ที เอ ที อะไรได้ ตัวนี้มีอยู่แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดี ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับนะ อ่าอ่าอ่า <laughs> ถ้าจะเน้นหน้าตามก็ชีวิตมันก็จะงงๆอยู่นะ อ่าอ่าบันทึกไปกัน ผมสุ่มเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมาก ขำๆล้วนๆนะครับ โอเคได้เป็นสีม่วงมา
What's wrong with a good
อ้าวพี่หมามาอีกแล้วเอาไปสุ่มเล่นๆ
Long as I'm safe.
นะครับนะ เขียวแป๊ดเลยโอเคข้ามเลยกัน ฮู้ฮู้ โอเค คงไม่มีอะไรมั้งครับนะน่าจะประมาณนี้อันนี้น่าเป็นอะไรเขาเรียกไงแบบพิเศษนะ อ่าแล้วก็ถ้าสุ่มเราสุ่มสิบมัน อ๋อใช้สองพันเจ็ดใช่ไหมสองพันเจ็ดก็เท่ากับว่าประมาณเอ่อ หนึ่งสามร้อยจะสุ่มสิบก็ได้สามพันอันนี้ก็คงน่าจะเหมือนกันมั้ง ใช่ไหมไม่รู้อันนี้มันน่าเป็นตัวพิเศษนะครับประมาณนี้คลิปนี้มาแบบสั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับ <laughs> โอ้โหมาถึงก็โดนแล้วนะครับนะ เสียตังค์แล้วครับ นะ ตั้งชื่อด้วยโอเค มาเปลี่ยน โอเคคงไม่มีแล้ว ออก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 นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับมามาสุ่มเล่นๆดูว่าเป็นเกมแนวไหนแต่ดูทรงแล้วเป็นเกมที่ เราเล่นได้เรื่อยๆครับนะได้เรื่อยๆเลยชิวๆเลย นะครับขอเช็คชื่อครั้งแรกเติมเงินครั้งแรกได้ตัวนี้มา น่าจะ น่าใช้ได้ตัวหญิงโอเคประมาณนี้กันคลิปนี้กับผมแชทจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชอบกดไลค์ไปเนี่ยครับดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือสะอาดไปปักหมูครับเวลาคนไหนช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมแชทจีครับกราบสวัสดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.